สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องลูกเสือสำรองและ
ยุวกาชาดค่ะ
ครับผมสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรครับครูเคสครับ
ได้ฟังในเรื่องของนิยายเมาคลีลูกหมาป่านะคะ
ครับผมเราก็ได้รู้ว่าเด็กคนหนึ่งไปอยู่ในป่าได้อย่างไร แล้วก็ดำรงชีพอยู่ในป่าได้อย่างไร นะครับ ของ ลูกเสือ ที่ได้รู้เรื่องนิยายเมาคลีส่วนสัปดาห์นี้จะเป็นการเรียนรู้เรื่องอะไรครับครูเคสครับ
จะเป็นในส่วนของคำปฏิญาณของลูกเสือสำรองนะคะ แล้วก็ยุวกาชาดค่ะ
ครับผมในการที่น้อง ลูกเสือสำรองและยุวกาชาดในการที่เราจะ มาทำกิจกรรมปฏิบัติหน้าที่เราจะต้องมีคำปฏิญาณตน นะครับ ว่าตัวเองจะต้อง คล้ายๆรักคำมั่นสัญญา
ค่ะ
คำมั่นสัญญานะครับ เรามาดูว่า คำปฏิญาณของลูกเสือสำรองและยุวกาชาดมีอะไรมั่ง ครับต่อเลยครับ คำปฏิญาณตนของลูกเสือสำรองก่อนนะครูเคสนะวันนี้ครูเคสใส่ชุด
ค่ะ ยุวกาชาด
ยุวกาชาด <laughs> คำปฏิญาณตนของลูกเสือสำรองมีอยู่2ข้อ วิธีปฏิบัติ ให้พี่น้องลูกเสือสำรองยืนขึ้นแล้วก็ แสดงรหัส แต่ถ้าเป็นลูกเสือสามัญแสดงรหัสด้วย3นิ้วแต่ของลูกเสือสำรองจะเป็นการวันทยาหัตถ์ นะครับแล้วก็จะต้องกล่าว ตาม นะครับผู้กล่าวนำ นะผู้กล่าวนำ นะครับอ่ะเดี๋ยวครูบิ๊กเป็นผู้กล่าวนำและครูเคสสมมติเป็นลูกเสือสำรองกล่าวตามนะโอเค ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง
ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง
และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
เมื่อกล่าวเสร็จก็ให้เอามือลง นี่คือคำปฏิญาณของลูกเสือสำรอง
ค่ะ
นะครับดังนั้น เรามาดูความหมายกัน นะครับในข้อที่หนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็คือว่า พี่น้องลูกเสือสำรองจะต้อง เขามีความเคารพ ยกย่องบูชาเลยแหละในของสามสถาบันของชาติของเราก็คือ ชาติศาสนาและก็
พระมหากษัตริย์ค่ะ
ครับผม ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจงรักภักดีเพราะว่าสามสถาบันนี้เป็นเสาหลักของประเทศของเรานะครับครูเคส
ค่ะ
นี่คือเราจะต้อง มีสามสถาบันนี้ นะครับเราถึงจะอยู่รอดปลอดภัยได้ส่วนในข้อที่สองนั้น ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรองและบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน หมายถึงว่า ลูกเสือจะต้อง ยึดมั่นในกฎ นะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนเรื่องของกฎของลูกเสือสำรองนะครับ แล้วก็ มีเขาเรียกอะไรวินัยต่อตนเอง กับแล้วก็มีความช่วยเหลือต่อผู้อื่น ประกอบทั้งมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเมตตากรุณาต่อสัตว์ด้วย
ค่ะ
เอาก้อนหินไปขว้างหมาได้ไหมคุณแคท
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะยกเว้นว่าเราจะป้องกันตัวเองดังนั้นเราจะต้องมีความเมตตาต่อสัตว์ นะครับเปรียบเสมือนเป็นญาติพี่น้องกัน คอยช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์นะครับซึ่ง น้องตัวเล็กๆน้องก็ช่วยบำเพ็ญประโยชน์ได้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้านตอนนี้เราก็ช่วยเหลืองานบ้านได้ใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นพี่น้องลูกเสือสำรองก็จะต้องดูแลตัวเองมีวินัยและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนี่คือในข้อที่2นะครับส่วน ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปเป็นเรื่องของคำปฏิญาณของอะไรนะครับของใครเอ่ย
ของยุวกาชาดค่ะ
ของยุวกาชาดนะครับ ทีนี้ <coughs> วิธีการปฏิบัติก็คือยุวกาชาดเมื่อกี้ลูกเสือของเราก็ ทำวันทยหัตถ์เป็น2
แดงค่ะ
นิ้ว ส่วนยุวกาชาด จะให้ยืนเฉยๆก็ได้ นะครับจะให้ยืนเฉยๆนะครับก็กล่าวตามเหมือนกันทีนี้ครูบิ๊กเป็นผู้กำกับครูเคสจะต้องกล่าวตามนะครับจะไม่เหมือนของลูกเสือสำรอง เดี๋ยวเรามาฟังกัน นะครับคำปฏิญาณตนยุวกาชาด ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะเป็นมิตรกับคนทั่วไป
ข้าจะเป็นมิตรกับคนทั่วไป
และจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม
และจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะรักษาอนามัยของตนเอง
ข้าจะรักษาอนามัยของตนเอง
และส่งเสริมอนามัยของผู้อื่น
และส่งเสริมอนามัยของผู้อื่น
นี่คือคำปฏิญาณตนของยุวกาชาดซึ่งใช้ตั้งแต่ป.1 ถึงมัธยมเลยคุณแคทดังนั้นข้อที่1เรารู้ไปคือเหมือนกันคือยุวกาชาดจะต้องมีความ
ค่ะ
ให้ความเคารพและเทิดทูนในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
นอกจากนั้นยุวกาชาดจะต้องเป็นมิตรกับคนทั่วไปนะครับจะต้องมีความเป็นเมตตา นะครับเป็นมิตรกับคนทั่วไปมี กิริยามารยาทยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ บำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วยซึ่ง บำเพ็ญประโยชน์ใน เช่นอะไรมั่งคุณแคทบำเพ็ญประโยชน์
อย่างเช่นช่วยเก็บขยะ
สมมติ
ค่ะช่วยเหลือส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือว่าอาจจะนอกสถานที่ศึกษาค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็อยู่ที่บ้านนะอยู่ที่บ้าน
ค่ะช่วยพ่อแม่
บำเพ็ญประโยชน์ก็คือคือการใส่แมสก็เป็น บำเพ็ญประโยชน์ในส่วนรวมด้วยคือเราไม่ไปที่คนเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ก็หลีกเลี่ยงนะครับส่วนข้อที่3ข้าจะรักษาอนามัยของตนเองและส่งเสริมอนามัยของผู้อื่นแน่นอนตอนนี้ สถานการณ์โรค
โควิด-19
อนามัยของตัวเองคือ
เป็นสิ่งสำคัญเลยสวมใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆค่ะ
และคอย บางทีนะน้องยังเป็นเด็กน้องก็บอกเตือนผู้ปกครองได้ว่าอย่าลืมหน้ากากนะล้างมือบ่อยหน่อยๆนะล้างเจลแอลกอฮอล์หน่อยก่อนล้างมือก็รับประทานอาหารใช่ไหม
ค่ะ
ล้างมือด้วยเสร็จแล้วก็พยายามดูแลสุขอนามัยเล็บ ตัดหรือยัง เล็บตัดหรือยังผมยังมีเหาไหมมีเหาไหมครูเคส
ของครูแค่ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเหาฟันไปเลย แปรงเรียบร้อยหรือเปล่าซึ่งเป็นงานอนามัยเบื้องต้นของยุวกาชาดที่สามารถดูแลตนเองได้และสามารถแนะนำถ้าใครมีน้องก็แนะนำน้องได้
ค่ะ
ดังนั้น นี่คือคำปฏิญาณของยุวกาชาดนะครับซึ่งให้ น้องฝึกท่อง นะครับฝึกท่องนะครับกล่าวคำปฏิญาณตนของยุวกาชาดส่วนของลูกเสือสำรองคำปฏิญาณตนก็จะมีอยู่2ข้อ
ค่ะ
นะครับส่วนในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนเรื่องของกฎของลูกเสือสำรอง
ค่ะ
นะครับยุวกาชาดมีกฎไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปหาดูก่อนนะลูกนะ ครูแก๊สมีอะไรฝากถึงลูกเสือและก็ยุวกาชาดบ้างครับผม
ค่ะช่วงนี้นะคะสถานการณ์ก็ยัง ร้ายแรงเหมือนเดิมนะคะฉะนั้นนักเรียนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมรักษาความสะอาดของตนเองนะคะแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะถ้าเกิดมีความจำเป็นที่จะออกนอกบ้านนะคะ
ครับ วันนี้เราไม่ได้ต่อสู้สงครามระหว่างคนกับคนเราเป็นสงครามระหว่างคนกับเชื้อโรค ดังนั้นทหารตัวน้อยๆลูกเสือสำรองและก็พยาบาลยุวกาชาดตัวน้อยๆน้องเป็นกำลังสำคัญ ในการที่จะช่วยให้เรา ก้าวข้ามตรงนี้ไป นะครับแล้ว ไม่นานเราจะมาพบกันอีก นะครับซึ่ง ในสัปดาห์หน้าต้องมีเพลงให้ลูกเสือยุวกาชาดด้วยนะครูเคสนะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเรา คุณครูว่าจะมีเพลงให้น้องมาฝึกเต้นเพลงเก่าได้ฝึกเต้นมั่งไหมก็ไม่รู้ <laughs> ฝึกเต้นมั่งนะไปดูคลิปย้อนหลังฝึกนะร้องเล่นๆกันมั่ง นะครับฉะนั้นสัปดาห์นี้เห็นไหมครูบิ๊กห่างไม่ถึง2 เมตร นะครับโควิด กลายพันธุ์นี้ก็อันตรายพอสมควรฉะนั้นอยู่ใกล้กันแค่นี้ก็ติดง่ายกว่าไข้หวัดอีกฉะนั้นน้องดูแลสุขภาพนะครับแล้วหวังว่าเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย